สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้องพ่อผมได้นอนจักน้อยแล้ววันนี้ เสียงผมก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง อ้าว สวัสดีครับเจมส์
ครับ
ช่วยสายปลา
อาบน้ำก่อนครับ
อะลาโคตรน้ำเย็นเย็น น้ำเย็น นี่ครับ เดี๋ยวผม เห็นทีมงานผมแล้วผมสิมาถามนางถามทีมงานผมดีกว่าพี่น้อง ทีมจอทีมประดับทีมเบื้องหลังเฮานี่ว่าเป็นจังไดเนี่ยผ่านผ่านมาสามมือแล้วสามงานแล้ว เป็นจังได สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้ออะไรยังเนี่ย
สวัสดีครับ
ฮะ
ซีดีครับ
ไอ้ดีเนาะ อันนี้ได้ซื้อปลายังเนี่ย
สมยศ
ปลาสมยศเนาะ
ซื้อยศซื้อยศ
อืม อันปลาสมยศเนี่ยอันหน้าสมยศเนี่ยอยู่แผนกไหน
แม่ก็
ประดับ
ประดับครับ
เห็นว่านางคุยกันว่าเริ่มลงตัวแล้ว
แม่น เริ่มลงตัวเริ่ม
อยู่ได้อยู่ตัว
ได้ ได้อยู่
อืม
เริ่มลงตัวเริ่ม
ผ่านมาสามงานน่ะนะ เห็นบ่
แม่นสามงานแล้ว
สามงานเนาะ คือได้ยินข่าวว่า ที่ว่าเจ้าว่าว่าเจ้ามีใจถอดอยู่มือหนึ่งแม่นบ่ถอดเลยจนอยากเมื่อเลย
มือมือแรก แม่นมือแรกเลย
มือใด
มืออยู่ไป
ชัยภูมิ
ชัยภูมิแม่น
เป็นยังไงบอกผมฟังด้วย
มือนั้นมันคือเป็นงานแรก
ครับ
งานแรกอะ ก็ถือว่าต่างคนต่างมีแต่คนใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็จั่งใดล่ะมันมันติดตั้งตั้งแต่
เจ้าขึ้นสากตั้งแต่มื้อนั้นตีสาม
แม่นตีสาม
ฮอดจักโมง
ฮอดหกโมงแลงอีกมื้อหนึ่งแม่น
มือใหม่ ก็มื้อนั้นแหละ
เข้าเช้าหกโมงแลงเลย
เขาเศร้านะ
แม่น
เป็นยังไงใจเป็นยังไงมื้อนั้นตอนนั้น
ใจ
อยู่โอ้ยอยู่บ่ได้แล้วจังไดก็อยู่บ่ได้แล้ว
จั่งใดล่ะ บ่บ่ได้บ่ได้ว่าอยู่บ่ได้คิดแต่ว่าไปงานอื่นน่ะถ้าใช้เวลาแบบเนี้ย
ที่ตะ
มันสิ
ทันเขาเนาะบ่
สิทันเขาบ่สิรอดบ่น้อจึง
คิดบ่
คิด
บ่ได้แม่นว่าใจถอดจากเมื่อ
บ่บ่ได้คิดแบบเนี้ย
แต่คิดแต่ว่าคิดนำคิดนำเฮาคิดนำแต่เฮา
คิดแม่นคิดนำแนวคิดนำทาง
อื ม
อ่าวงทางอันเนี้ยทางทีมงานว่าป๊าดเฮ็ดแบบนี้
อื ม ปาดคือเว้าดีอะ
เวลาอยู่ในกรุงเทพแฮ่ง
อืม
น้อยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
โอ้ยถ้าถ้าถ้าสิเป็นจั่งมื้อนี้ โอ้มื้อนั้นคิดยาก คิดยากคัก
อืมซุมื้อนี้ได้บัดนี้
นี่
ยิ้มได้แน่แล้ว
เริ่มยิ้มได้แล้วมื้อคืนสบาย
ดีใจนำวง
แม่น มื้อคืนนี่ยิ้มเลยมื้อคืนเห็นฉากเจ้าของพร้อม
อืมทัน
แม่น
เป็นจั่งใดสองสามมื้อคนโพดโพบ่
โพดโพ
หมกม่วงหมักแตง
เออโพดโพเลย บ่คิดบ่คิด
ตั้งแต่โคราชเนาะ
แม่น
คนเต็มเต็มวิกแตกวิกแตกตลอดนะ
อยู่โคราช บ่มีคนนั่งอยู่โคราช
อ๋อมีเต้นบ่
แม่น
เต้นจนเลิก
ผมนั่งเบิ่งอยู่หั้นบ่ยอมเลยมื้อนั้น
อ้าวตายเลย
ดีใจหลาย
ว่าเมื่อยเมื่อยนำบ่นอนเลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้นอน
ดีใจ
ดีใจโอ้ดีใจนำวง
ดีใจป๊าดแม่น
คนเต้นจนเลิกเนาะอัญญะ
แม่นเออ
มามื้อสองเด้
มามือสอง
นึกว่าสิบ่มีคนฝนก็มาวังหกวังหกโมงทุ่มหนึ่ง
แม่น เออ แม่นแม่น
เป็นยังไงอาญาอีก
อาญาอีก
เมื่อคืนนี่สนามปราบเซียนในพระประแดงนึกว่าสิบ่มีคนแห้งเงียบ
ขึ้น
วิกแต่อีก
อยู่ไอ้พระประแดงไอ้เจ
วิก วิกแตกอีก
แตกอีก
โอ้บัดนี้อยู่ได้แล้วเนาะ
ครับอยู่ได้ยิ้มได้แล้ว
ยิ้มได้แล้ว
ไปได้แล้ว
เมื่อชัยภูมินี่ตายขึ้นนักเนี่ย
ตายคืดคืดคืดน้ำน้ำทีมงานน้ำวงล่ะ
พี่น้องตั้งแต่อันตีสามหอดหกโมงแลง้
โอ เขาง่ายหกโมงแลง
บ่แม่นแต่เจ้าจอได้ก่อยกันหกโมงแลงกึก
ฟาดมือแรก
บ่แม่นหกโมงแลงซ้ำเนาะจนเกือบเล่น
ที่ตีสอง
สมองเก็บที่เล่นตั้งแต่ที่สองจนฮอดเล่น
เที่ยวฮอด
ที่ว่าเฮ็ดหน่อยไปนั่น
ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มกว่าทุ่มข่อยแห้งจังก็เจ้าอีกเอาจังไดก็สู้ๆนำกันเด้อป๋าเด้อ
ครับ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 
สู้ๆนำกัน
สู้สู้อยู่แล้ว
เออ ไอ้ดีเจ้าก็สู้เด้
ผม อยากมาอยู่
ครับครับสู้ครับ
อืมทีมจอข่อยโอเคแล้วล่ะสู้ไปนำกันนะอย่าถิ่มอย่าปานนะ
สู้ไปกันนี่แหละ
ถ้าผ่านไปสิบมื้อเขาไปเป็นตำนานนำกันสู้ไปนำกัน
ครับ
เอา
ผมสมอยากมาอยู่หรอก
แม่นผมเห็นผู้นึงป่านนี่ขาวๆเพิ่นๆมามามือแรกขาวแบบมาแต่ลำปางคุณไม่ได้นาเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวจะรอถามมึง
เจ็บทุกคน
อ่าสวัสดีพี่โบ
ครับ
พี่โบ เจ โอ ทู ช่องเชื่องเปิดได้ยังเนี่ย
เปิดแล้วครับ
เอามาเอามามาฝากเนี่ยอย่าให้ค่อยถ่ายแต่คนเดียวอะไรเบื้องหลังนั่นนี่ต้องเจ้าด้วยมามีช่องก็บอก
โทรศัพท์มันถ่ายรูปไม่ได้มันใช้ได้แต่ iPad
เออก็ไม่เป็นไรพี่โบมาจากลำปางวันแรกขาวโบ๊ะตอนนี้ไหนไหนหันมาดิทำไมหน้าทำไมหน้าเปลี่ยนสีอ่ะมันเป็นยังไงพูดให้ฟังหน่อย
มา ก็มันเหมือนมาอาบแดดเนี่ย
ไหวนะ
ครับไว้ครับ
พี่น้องครับพี่โบเนี่ยตอนแรกคิดว่าผมเนี่ยประมาทแล้วเลยครับว่าเราสิอยู่บ่ได้ดีได้ดีก่อยประมาทแล้วว่าสิอยู่บ่ได้สุดท้ายมือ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 ซ้ายมือขวาก็เลยพี่น้องเป็นยังเรื่องเดินสายในไว้ใจนั่งไว้ใจเขาเลยละเอียดยิบใส่นี่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวตุ้ยแสนกว่าคนฝากกดติดตามนะพี่น้องนี่โอ้ยมืดทีเดียวแต่มันหน้าสว่างเนี่ยโบพี่น้องพิมพ์ว่าโบ เจ โอ ทู พี่น้อง
สว่างสุดแล้ว
อ่ะพิมพ์ว่าภาษาไทยเลยมาเนี่ย
เออภาษาไทยโบ
โบ โบหรือ เจ โอ ทู นะพี่น้องเนี่ยโอ้ยนี่พี่น้องโบ เจ โอ ทู พี่น้องเราที่ไทยเบื้องหลังน้ำข่อยให้เราไทยเป็นหมู่กันนะอย่าให้ข่อยไทยผู้เดียวไรเดี๋ยวบ่แน่ที่ไม่อายใส่ๆเพิ่นอาจจะได้เปิดช่องเปิดหยังสักกันฝากกดติดตามให้เพิ่นได้พี่น้องคนตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
สองพันห้า
โอ้อ๋อก็ไม่ธรรมดาเนี่ยไปฝากกับช่องกับใครบ้างอะ
พ่อชัย
พ่อกันชัยโอ้ก็ไม่น่าละ
ก็ช่องพี่สอง เจ โอ ทู
เออแล้วช่องช่องค่อยด้วยโบเจโอทูพี่น้อง
นะครับพ่อตุ้ยด้วย
ฝากกดติดตามถ้าถึงห้าพันคนนี้ไม่เคยเต้นเขาจะเต้นรอบเวทีให้ดูสามรอบ
โอ้โห
ไหวไหม
เต้นเต้นยังไง
ฟ้อนเฉยๆเอออ่ะทีนี้ฝากฝาก
รุ่นแล้วเนาะ
ถามตรง
ครับ
ใจไหม
ๆเปิดเราออกงานได้สามวันแล้ววันนี้วันที่สี่
ครับ
เป็นไงบ้างอ่ะถามตรงๆมีวันไหนที่แบบ มีมีถอดบ้างไหมเอาตามตรงๆมีใจแบบจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ก็ มันก็ไม่มีถอดครับ แต่ว่ามันอาจจะมีเหนื่อยกับ
เรายังไม่เข้าใจงาน
เอ่อ เวลาไอ้งานผมก็พอ พอได้อยู่แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
คือ
อย่างเรานั่ง
อืม
ก็ยังยังไม่ค่อยชินนะครับแบบคือเมื่อก่อนทำงานทำงานในห้างตลอดอะ
อืม โอ้ยกูว่าแล้วเชียว
ไม่ชินเมื่อก่อนก็ไม่ไม่เคยออกแดดอย่างเงี้ยไงแต่ว่า
อืม อ
ก็อยากมาอยู่กับ
ื ม
วงหมอลำอยากพร้อมพร้อมสู้ไปกับวงหมอลำครับเพราะว่าชื่นชอบด้วยครับ
แล้วเป็นไงเห็นในคลิปกับมันก็ต่างกันใช่ไหมมันก็ต่างกัน
ครับก็ก็ต่างกัน
มาก
ต่างกันมากแต่ว่าก็
ได้
สู้ได้ครับสู้ได้ไหวครับ
ไหวนะ เห็นเป็นไงคนสามวันติดเป็นไงรู้สึกปลื้มไหมรู้สึกดีใจแทนวงไหม
ก็
คนวิกแตกตลอด
บิ๊กแต่ก็ก็ดีใจก็ก็ยังยังตกใจอยู่ว่าทำไมคนเยอะขนาดนี้
ใช่
เออตกใจมาก
คนหลายอีหลีข่อยข่อยยังว่าเราทำงานเหนื่อยๆมาเห็นคนเฮ้ยมันรู้สึกดีใจนะ
ดีใจดีใจครับ
เห็นไหมเมื่อคืนนี้ตีหนึ่งเป็นไงคนยังอ๋อ
เต็มก็
มืด
มีวันหนึ่งช่วงไหนที่มันเต้ยลาตีตีสี่หรือตีห้าผมขึ้นไปถ่าย
ที่ชนน่ะ
เจอไปที่ไปรอ
เออ
ไปรอเก็บสายอ่ะ
เราเก็บเออ
เอ้าคนยังเต็มอยู่เลยขนาดเต้ยลา
เต้นอย่างเดียวเลยฮะ
เออยังยังเต็มเต็มหน้าเวทีอยู่เลยแบบ
อืม
โอ้เยอะ
พี่โบสู้ๆนะ
ครับผม
ยังไงก็สวยเป็นกำลังใจสุดเจ้าด้าสู้ๆน้ำกันเด้บ่แม่นออกกล้องข่อยละมือเฮียเด้
ว่าละ
ข่อยข่อยถ่ายเป็นหลักฐานไปเบิดแต่เด้
ครับบ่เฮียบ่เฮีย ว่าละว่าละ
ป๋าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบเจ็ด
สู้ได้เจ้าสู้ได้ห้าสิบเจ็ดสู้ข่อยก็ต้องอยู่ได้ตัวอายุหน่อยก็เจ้าหลายอืมเอาสู้น้ำกันไปเป็นตำนานน้ำกัน
สู้ได้สู้ได้ ครับครับ
เป็นตำนานน้ำกันให้เขาซาเขาเลือกแล้วว่าให้เฮาผู้ใดก็สบประมาทว่าสิอยู่บ่ได้เขาผ่านไปได้ถ้าผ่านงานกรุงเทพถือว่าซุ่มเจ้าผ่านโปรก็งานต่อไปก็ตามจังหวัดกับปกติบัดนี้สามทุ่มเริ่มเล่นสามทุ่มเลิกเช้าก็ใครแน่นั่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ฮะนี่ครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับนี่นี่ครับพวกอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็นอนกันอยู่พี่น้องลูกแดนเซอร์ <coughs> ทีมจอผมโอเคนะ <coughs> อ้าวอีหยังนี่อีหยังนี่พากันว่าพื้นหยังนี่สวัสดีทหารพรานไอ้ว่านบ่พื้นนั่นเจ้านายดิ
ว่านั้นเป็นอย่างนั้นนะ
บ่พื้นบอดบ่พื้นนั่นเฮียหน่อยดิบ่พื้นคอยดิบ่พื้นคอยดิเมื่อกี้เป็นไงว่านสัมสัมภาษณ์อันป้าพ่อใหญ่นั่นละวานประดับ ตั้งแต่ตีสามหอดหกโมงแลงแล้วว่าหมื่นหมื่นชัยภูมิใจถอดแล้วว่าเราใจถอดคือบ่ได้ใจถอดว่าอยากออกได้แล้วว่าสิอยู่ตั้งทันบ่น้อนะสุดท้ายเราก็อยู่ได้แล้วว่าสื่นใจแล้วอ้วนเป็นไงบ้างอยู่ได้ไหม
ใช่
ได้ได้หมดครับ
หันมานี่ลูกชายหันมาดิ
ได้ ได้ครับ
ลูกชายสุดที่รักกันนี่
มันจะปั่นลูกชายเพิ่นเนี่ยเป็นหนองกวางแล้วเพิ่นนะ
อืม เป็นไง
ได้ครับ
ถามตรงๆเหนื่อยไหม
อยู่ได้ครับ ก็เหนื่อยบ้าง
อยู่ได้นะ
เนี่ยอยู่ได้
แล้วไอ้ชายไปไหน
ท่านนี่หลายตามอยู่
เอาคอยถามสุเจ้าดิเอ็นงานไม่เมื่อยป่ะนี่พ่อเห็นคนหลายสามสี่หมื่นเนี่ยเจ้ารู้สึกเจ้ารู้สึกว่าจังไหน
ไม่
รู้สึกเอาเอาดีเอารู้สึกจังไหน
เมื่อรู้สึกดีใจอยู่ว่าเวทีเฮาตะการตา มีคนส้ม
เออ เออ
ออก
พระประแดงสนามปราบเซียนได้เมื่อคืนนี่
แมน
วิกแตกเสย
คนหลาย มีแต่
ออกมาดี
พี่น้องสาวสองไอ้
ผลงานโอเค
เอออ้าวทำไมขนลุกกับเวลาพูดอะ
สาวสอง ลิงเอาคน
ปวดขี้นึกว่า
หนาวหาเลย
นึกว่าปวดขี้
วัฒนาเมื่อคืนวัฒนาปราบเซียน
นั่นแหละพระประแดงตัวนั่นแหละนั่นแหละเขาเผานั่นแหละ
ที่เขาเว้ากัน โอ้ยมัน
วิกแตกมา
ถือว่ามันหลายคักเลยนั่น
ก็วิกแตกแล้วนั่น
เอาผู้ใด ฮะผู้ใดมาเล่นไพ่อยู่หัน
โอ้ย
อ่าตำรวจโอ้ยเจ้าเลยครับ
พี่น้องครับ
โอ้ที่เขาว่าสนามปราบเซียนที่ว่า
ผมสิบอกเด้อครับพี่น้อง
ที่ว่าบ่ค่อยมีคนมาเบิ่ง
ผมสิบอกผมสิบอกให้ฟังเด้อ
เมื่อคืนนี่โอเคเลย
หากันผ่านไปสามมือพากันคือคือว่ากันเปลี่ยนสีบัดนี้สีสีเริ่มเปลี่ยนแล้วแต่ละคน
โอ้ พอดีเปลี่ยนน้ำน้ำหนา
เอาใคร
เขาลิ้นหลายพวกมันเลยกัด
โมแมนดอก
บ่แม่นตากแดดนะครับน้ำน้ำ
โมแมนเจ้า
อาบน้ำบ่ได้เด้
หาเทียบน้ำมาได้
เจ้าบ่อาบน้ำไหม
อาบอยู่แต่ว่า
อยู่นี่ไม่อาบน้ำไป
อาบแล้ว
น้ำเย็นๆเนี่ย
เออเย็นเด้อเย็นยุ่นละเย็นสะดุ้งเฮือกเลย
โอ้เย็นโคตร
เอาไข่ไปต้มเอาจังไหนก็สู้ๆนะนะครับได้เอานี่อ่ะอ่ะช่วยว่าบักนี่คุยกับกระเทยบ่นี่เดี๋ยวเมียกระเทยไปเนี่ยเดี๋ยวเมียไป
ไม่ไม่ได้ครับมีแต่คนเนี้ยได้อะ
อ้าวไอ้พลเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเอากับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจะพอดไหมพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่แหละพี่น้องผมต้อง relax ตรงอย่างพี่น้องทีมงานเท่านั้นพี่น้องแต่ละคนต่างคนก็ต่างบ่เคยเนี่ยสุดท้ายครับอยู่ด้วยกันได้พี่น้องเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับเอออย่าลืมพี่น้องวันนี้เจอกันที่วัดบางปิ้งนะพี่น้องเด้อข้างวัดบางปิ้งนะพี่น้องกับวัดบางปิ้งนะพี่น้องพิมพ์มาโหลดวัดบางปิ้งนะพี่น้องพิมพ์มาโหลดเจอกันแน่นอนพี่น้องความมวลความสื่นมากเลยครับพี่น้องมาแต่เว้นอย่างนี้พี่น้องเด้อจอยเต็มแน่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจะพอใหม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ